สวัสดีครับ คลิปนี้นี่สถานการณ์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ หลังจากค่ำคืนที่ผ่านมาครับเรอัลมาดริดลงเล่นในสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวครับถล่มเอาชนะทางด้านซาลซ์บวร์กไปได้ถึง ห้า ประตูต่อ หนึ่ง โหดจริงๆ ลูกพี่ เรอัลมาดริดพวกเขามาแล้วนะครับแหมถึงขนาดเมืองนอกเขามองนะครับว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเรอัลมาดริดของจริงกลับมาแล้วนะ ตอนนี้น่าที่จะเริ่มพูดถึงโอกาสในการที่จะคว้าแชมป์ได้แล้วล่ะสำหรับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นี่คือราชันแห่งยุโรปนะครับ King of Europe ใจเย็นนิดนึงครับใจเย็นนิดนึงแหมยังไม่จบ รอบลีกเลยครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าเรอัลมาดริดนี่จะสามารถติดอันดับ หนึ่งถึงแปด ได้หรือเปล่าครับอย่างไรก็ตามนะครับ การันตีอยู่แล้วครับ ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เกมนี้ก็มีการขยับสับเปลี่ยนตำแหน่งเล็กน้อยนะครับ โดยโยกทางด้านเฟเดริโก บาบาเดนี่มาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาครับในขณะที่ตรงกลางนี่เป็นราอูล แอเซนซิโอกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ ด้านซ้ายเป็นเมนดี้ผู้รักษาประตูเป็นคูตัวอยู่แล้วนะครับ กองกลางก็ใช้เดนนี่เซบายอสยืนคู่กันกับทางด้านลูก้าโมดิช แนวรุกจัดเต็มครับ ก็คือโรดิโก จูดเบลลิงแฮม วินิซิอุส จูเนียร์ แล้วก็ทางด้านเคลิยัน mbappe ครับ ครึ่งแรกนี่ต้องบอกนะครับว่าเป็นโรดิโกโชว์จริงๆครับ ยิงให้เรอัลมาดริดออกนำไปก่อนนะครับ นาทีที่ ยี่สิบสาม จังหวะนั้นนี่วินนี่เปิดมานะครับ จูดเบลลิงแฮมจะจับนะแต่ว่าจับพลาดกลายว่ามาเข้าทางของทางด้านโรดิโก้ครับ คนเดียวเลยครับ ยิงเข้าไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนาทีที่ สามสิบสี่ ครับ โอ้จังหวะปั่นของโรดิโก้ คือตอนที่กล้องมองไกลๆเนี่ยนึกว่าเป็น mbappe ซะอีกนะครับ เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นตำแหน่ง mbappe เป็นจุดที่ mbappe ชอบยิงประจำเลย แต่ว่าเป็นโรดิโก้ครับ โอ้โห ที่ยิงเข้าไปแบบสวยงามจริงๆครับ เล่น หนึ่งสอง กับทางด้านจูดเบลลิงแฮมนะครับ แล้วก็ปั่นเสียบเสา แล้วการจ่ายของจูดเบลลิงแฮมนะครับ เอาไปเลยครับ ลูกแอสซิสต์ประจำเดือนนี้เลยอะครับ โห เหลือเกินจริงๆ ครับ โอ้จ่ายแบบตอกส้นเข้ามานะครับ แล้วมันทะลุช่องกลางพอดีเลยนะครับโรดิโก้มาปุ๊บก็ยิงเปี้ยง สองศูนย์ ครับ ช่วงท้ายเกมครับวีนิซิอุสจูเนียร์ท้ายเกมครึ่งแรกนี่วีนิซิอุสจูเนียร์นี่ไปพุ่งล้มครับ กรรมการให้ใบเหลืองเสียค่าโง่อีกแล้วสำหรับทางด้านวีนี่ครับ ครึ่งหลังครับนาทีที่ สี่สิบแปด mbappe แหมไปกดดันกองหลังของทางด้านซาลซ์บวร์กนะครับคืนให้ผู้รักษาประตู ปรากฏว่าผู้รักษาประตูนี่แหม mbappe นะครับคุณจะไปแตะหลบได้ยังไงล่ะครับแทนที่จะเตะบอลสาดบอลทิ้งไปทางอื่นกะว่าจะไปแตะหลบ mbappe เรียบร้อยเลยครับ mbappe แยกแย่งจากเท้าเลย เรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์แหมเชชนีก็เพิ่งแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าอย่าผิดพลาดแบบนี้แหมนะครับ สามศูนย์ แล้วนะครับ นาทีที่ ห้าสิบห้า ลูกโซโล่ของทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ครับโอ้ยมานู่นเลยครับเลาะเลาะเลาะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ คือ ขวางเอาไม่อยู่อะนะครับกองหลังของทางด้านซาลซ์บวกพยายามจะเข้ามาขวางแล้วเจอวินนี่หลอกเข้าไปครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับสี่ประตูต่อศูนย์ลูกที่หนึ่งร้อยของเขานะครับกับสโมสรเรอัลมาดริดครับ ฝั่งของซาลซ์บวกจริงๆมีก็มีโอกาสนะนะครับพวกเขาก็มีโอกาสแต่ว่าการยิงของพวกเขานี่แหมเรียกว่าค่อนข้างจะ เบาเหลือเกินนะครับ สี่ศูนย์ แล้วได้เวลาเปลี่ยนตัวครับคาร์โลอันเชลตินี่ทยอยเปลี่ยนเลยนะครับเอาดาบิดอาราบาลงมานะครับให้ทางด้านอาดากูแล่ลงมานะครับเอนดริกลงมาบราฮิมดีอาสลงมานะครับแล้วก็ส่งทางด้านรามอนนะครับ คาโดโมรามอนนะครับลงมาเล่นครับคนนี้นี่เล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับก็ไปแทนที่ของทางด้านเฟเดริโกบาลบาเด้ครับแล้วก็เอาบาบาเด้ดีขยับเข้ามาเล่นตรงกลางนะครับแล้วก็บาบาเด้ขยับเข้าเล่นตรงกลางปุ๊บแน่ก็ทำหนึ่งแอสซิสต์เลยนะครับจ่ายบอลให้กับทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ครับนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ด ห้าประตูต่อศูนย์แม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูดีเหลือเกินนะครับมันน่าจะ clean sheet แม่แต่ว่าก็มาโดนจนได้ครับนาทีที่แปดสิบห้าจากจังหวะวอลเล่ครับของทางด้านบิสรูปเนี่ยนะครับห้าประตูต่อหนึ่งจบเกมคูตัวก็คงจะบ่นเสียดายครับแหมจริงๆแล้วเกมนี้มันควรจะ clean sheet อะครับ จบเกมครับตอนนี้ทางด้านเรอัลมาดริดนี่ก็มีเป็นทั้งหมดสิบสองคะแนนนะครับเกมนี้มีโอกาสยิงตรงกรอบหกครั้งนะครับแล้วก็กลายเป็นห้าประตู แนวรุกนี่ลงตัวหมดแล้วนะครับเพราะว่าเกมนี้ยิงกันครบถ้วนหน้านะครับโรดิโก้สองลูกวีนี่สองลูกเอ็มบัปเป้ลูกหนึ่งนะครับจูดเบลลิงแฮมไม่ได้ยิงแต่ก็ทำสองแอสซิสต์ ตอนนี้ก็เหลือแค่กองหลังเท่านั้นแหละนะครับที่ทางด้านคาร์โลอันชอตตินี่ยังคงต้องสลับไปสลับมาอยู่นะครับ รอรอทางด้านเนี่ยเดี๋ยวดาบิดอาราบาฟิตสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นี่ก็น่าที่จะลงตัวเพิ่มมากขึ้นครับแหมฟลอเรนติโนเปเรสนี่ไม่ยอมให้เงินใช้จริงๆเลยอ่ะไม่เป็นไรคาร์โลอันชอตติไม่ไม่ให้เงินใช้ก็ไม่เป็นไรครับเอาใช้นักเตะชุดนี้ก็ได้ครับแก้ไขสถานการณ์ไปก่อนแต่ว่าแฟนบอลนี่อย่าด่าแล้วกันนะนะครับนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ อ้าวทีนี้ไปดูอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ครับโหไม่น่าเชื่อนะนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะ comeback กลับมาได้ครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครึ่งแรกเกมนี้นี่ ศูนย์ศูนย์ นะ แต่ว่ามีจังหวะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงยิงเข้าไปครับแต่ว่ากรรมการไปบอกว่าล้ำหน้าครับเช็ค วี อาร์ แล้วโอ้โห ล้ำแบบ เส้นขนมั้งนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ขึ้นนำไม่ได้ครับอ่าครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ครับครึ่งหลังโอ้ปรับเปลี่ยนด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับผู้จัดการทีมฝั่งของทางด้านหลุยส์เอริเก้นี่เอาเดมเบเล่ลงมาครับโอ้โห เปลี่ยนตัวได้ถูกจริงๆเลยนะครับฝั่งของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่เปลี่ยนสองเลยนะครับเอาแจ็คกริชลงมาแล้วก็ทางด้านลิโก้ลุยส์ลงมาปรากฏว่าลงมาปุ๊บกิลิชเอาก่อนเลยยิงให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นำนาทีที่ห้าสิบตามด้วยเออร์ลิงฮาแลนด์นาทีที่ห้าสิบสาม สองศูนย์ ระดับแมนเชสเตอร์ซิตี้มันไม่ควรจะเสียประตูไม่ควรจะแพ้นะครับที่ไหนได้สามลูกใช่ไหมคุณสองนาทีใช่ไหมปารีสแซงต์แชร์แมงครับสี่นาทีครับสองลูกเอาคืน เดมเบเล่นาทีที่ห้าสิบหกนะครับแล้วก็บาโคล่านาทีที่หกสิบแล้วหลังจากนั้นครับก็เป็นทางด้านชาวเนเวสเด่นเด่นมากๆครับสื่อเมืองนอกนี่บอกว่ายอดเยี่ยมที่สุดแล้วในสนามครับสำหรับทางด้านชาวเนเวสเกมนี้ครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับและปิดท้ายครับนาทีที่เก้าสิบบวกสามจากทางด้านรามอสนึกว่าจะล้ำหน้าไม่ล้ำนะครับจบเกมปารีสแซงต์แชร์แมงพลิกนรกครับสามารถที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้สี่ประตูต่อสอง สถานการณ์แย่แล้วสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ทีนี้ผลของคู่อื่นนะครับก็มีทางด้านอาร์เบไลป์ซิกนี่เอาชนะสปอร์ติ้งไปได้สองประตูต่อหนึ่งแย่ละสำหรับทางด้านสปอร์ติ้งครับชัคเตอร์โดเนตครับเอาชนะแบรดไปได้สองประตูต่อศูนย์เอซีมิลานครับเอาชนะกิโรนาไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์อาร์เซนอลครับฟอร์มเฉียบครับเอาชนะไดนาโมซาเกร็บไปได้สามประตูต่อศูนย์ กลาสโกเซลติกมีความหวังนะครับเอาชนะยังบอยเบิร์นไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เฟเยนูร์ดถล่มบาเยิร์นมิวนิกสามประตูต่อศูนย์อันนี้ต้องบอกนะครับว่าพลิกล็อกครับไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าบาเยิร์นมิวนิกดีจะแพ้ให้กับเฟเยนูร์ดด้วยสกอร์ที่ขาดขนาดนี้ด้วยแค่แพ้ยังไม่เชื่อเลยนะครับโหนี่สกอร์ สามศูนย์ ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านสปาร์ตาปรากครับแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานครับศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เอาทีนี้สถานการณ์ล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนาครับสบายครับ confirm แน่นอนนะครับเป็นสองทีมที่ไม่ต้องไปเหนื่อยในรอบเพลย์ออฟครับ ในขณะที่อาร์เซนอลอินเตอร์มิลานนะครับนี่ก็เป็นอีกสองคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าผลต่างประตูได้เสียของทั้งสองทีมนี่เยอะเหลือเกินนะครับ พวกที่ตามมาที่ห่างกันสามแต้มนี่จะต้องยิงเกมสุดท้ายนี่ก็สักประมาณสัก หกเจ็ด ลูกอะนะครับแล้วก็ต้องให้อาร์เซนอลอินเตอร์มิลานแพ้ด้วยเนี่ยนะครับ อาร์เซนอลอินเตอร์มิลานจึงจะมีโอกาสร่วงอันนี้พูดถึงทฤษฎีนะแต่ว่าถ้าปฏิบัตินี่แม่อาร์เซนอลกับอินเตอร์มิลานนี่ก็ก็น่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อ่ะนะครับ ในขณะที่ทีมอื่นเนี่ยเอาว่าตอนนี้สี่ทีมเนี่ยเข้ารอบแล้วนะครับไม่ต้องเหนื่อยละ ไออีกสี่ทีมที่เหลือเนี่ยนะครับแอตเลติโกมาดริดเอซีมิลานเนี่ยแล้วก็แอตแลนตาถึงแม้ว่าจะมีอยู่สิบห้าแต้มสิบสี่แต้มเกมสุดท้ายถ้าต้องการอยากจะเข้ารอบ น็อกเอาท์แบบอัตโนมัตินะนะครับไม่ต้องไปลุ้นรอบเพลย์ออฟนี่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับในขณะที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแอสตันวิลล่าโมนาโคเฟเยนูร์ดลิลแบรสพวกนี้สิบสามแต้มพอดีนี่คือ โอกาสที่จะผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟนี่ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าถ้าอย่างขั้นต่ำนะครับสิบเอ็ดแต้มนะครับคำนวณดูแล้วเนี่ยสิบเอ็ดแต้มถ้าเกินสิบเอ็ดแต้มนี่ยังไงก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟครับเพราะฉะนั้นพวกนี้นี่เข้ารอบเพลย์ออฟแน่นอนนะครับอย่างทางด้านบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับอย่างเรอัลมาดริดยูเวนตุสเซลติกพวกนี้ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแค่ลุ้นนะครับว่าจะติดหนึ่งในแปดหรือเปล่าท่านเองนะครับยังยังคงมีโอกาสเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ทางด้าน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับคลับบูกพวกนี้สิบเอ็ดแต้มก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับก็ยังคงต้องลุ้นเกมสุดท้ายอยู่เพราะว่ามันมันต้องมีการนับเรื่องของผลต่างประตูที่เสียด้วยนะครับ เบนฟิก้า ปารีสแซงต์แชร์แมง สปอร์ติ้ง สตุตการ์ดพวกนี้สิบแต้มนะครับยังไม่ปลอดภัยนะครับยังมีโอกาสที่จะร่วงเหมือนกัน แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ครับ มีอยู่ แปด คะแนนเท่ากับไดนาโมซาเกรบไม่มีทางเลือกนะครับ เกมสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอตกรอบ พวกเขาต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกครับต้องมาลุ้นจนกระทั่งถึงเกมสุดท้ายว่าจะร่วงนะครับ หรือว่าจะเข้ารอบแบบเพย์ออฟด้วย ดูเหมือนว่าตอนแรกนี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แล้วครับอาการร่อแร่แล้วนะครับ ส่วนทางด้านชัคเตอร์โดเนตติดต่ำลงมานี่พวกนี้ตกรอบแล้วนะครับ ดูแล้วคงไม่มีโอกาสแล้วนะครับ ที่จะได้เข้าสู่รอบเพลย์ออฟนะครับ เพราะฉะนั้นมีแมนเชสเตอร์ซิตี้กับไดนาโมซาเกรบที่ยังคงพอจะมีความหวังนะครับ ส่วนทีมที่อยู่ต่ำกว่านั้นนี่ตกรอบเรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หรือว่ายิงไหมเกมสุดท้ายยิงสัก สิบ ลูก สิบห้า ลูก อันนี้มัน impossible ครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ลงไปถึง สามสิบหก นี่ อันนี้เรียบร้อยนะครับ หมดหวังหมดแล้ว ส่วนเกมสุดท้ายนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังโชคดีนะครับ เล่นในบ้านครับ เจอกับทางด้านคลับบรูกแต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเชลซีนะครับ แล้วหลังจากเกมที่พบกับทางด้านคลับบรูกพวกเขาเจออาร์เซนอล ตอนนี้พรีเมียร์ลีกไม่ต้องคิดแล้วล่ะครับ ต้องคิดเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนเพื่อนเลยสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แล้วกลับพบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ